ไปลูก
ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภาวันตุเต
ภวตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพ
อยู่ได้ไหม
มีคนจับอยู่
เณรสี่วงพระสองวง
นั่นแหละเขาจัดอยู่ก็ให้เขาจัดไปเราขี้เกียจขับรถไปตอนกลางวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้คงไม่ได้ใส่หรอกพรุ่งนี้จะไปหาหมอ หมอนัด
ไม่ใส่ไว้ล่วงหน้า
ใส่ไว้ล่วงหน้าเลยไงเณรอดแล้วพรุ่งนี้
ไม่อดหรอก
ของเต็ม
ของเต็ม
ได้เค้กเต็ม
เยอะครับ
เมื่อวานเตะล้นโต๊ะเลย เมื่อวานมีเจ้าภาพมาเลี้ยงด้วยไง
ก้มเลยที่เณรตรงนี้ไม่ก้มเลย
ญาติโยมเขาก็ท่านก็ต้องมาเลี้ยงเณรเขา แม่
ข้าววันนั้นลุกที่ตีปุ๊บยกสำรับ พ่อให้ตังค์
ใส่บอกเพิ่มด้วย ใส่ก็ได้ใส่เพิ่ม ผมไปลงไว้เนี่ย
น้ำยกชัดเลยวันนี้เลยเดี๋ยวผมจะไปยก
ไม่ได้ต้องใส่บาตรก่อน
รู้แล้วใส่บาตร
ยกจากบาตรไปไม่ว่าเลย
ตรงเดียว ผมไม่ได้ยกไง เข้าใจ
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต
อร่อย
ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต ไข่ดาว ไข่ดาวอร่อยที่สุดในโลก
นี่ไข่ดาว
สองใบ ใบเดียวไม่พอใจ
ได้เลยได้เลย
อ้าวเฮ้ยไข่ข้าวอ่ะ
นี่
ต้องอย่างนี้ก็จะคึกแล้วเหรอวันนี้
ไม่มันไม่ใช่ไข่ข้าวพี่มันเป็นไข่สามรส
อ๋อไข่เครื่องไข่ทรงเครื่อง
ใช่ใช่
ไหนอ่ะไข่ทรงเครื่องอะไร
นี่ไง มีทั้งยันม่าคูบอต้าเนี่ย
อ๋อทรงเครื่องเป็นคูบอต้า
นะฮะ
ไหนเดี๋ยวก่อนนะมีไข่เขาบอกว่ามีไข่ดาว
นี่
นี่ของชอบของเราอ่ะ ไข่ดาวต้องสองใบ
ไข่ทรงเครื่องไข่ทรงเครื่อง
ไข่ปากหน้าเค้ก มีงาน มาหุ้นกัน
ด้วยกันไอ้นี่ด้วยกันแล้วเราไปแบ่งกัน
พอถึงโต๊ะแล้วก็แกะแบ่งใส่ถ้วยเลยลูก
ไข่เจียว
ไข่เจียว ไปแบ่งเลย
แล้วเนนก้มไม่มายัง
เดี๋ยวนี้มาแล้ว ไงก็ไม่รู้
ไอ้เนี่ย
ยังไม่มา
ไอ้เนี่ย คุยกันเพลินแล้ว
อดเลยกลุ่มนี้
นั่นไข่
ผมจะไข่อ่ะ
คุยกันเพลิน
มากล่องของจืดมาให้มันนี่ หยิบง่าย
อะไรเอาอะไรลูก
ไข่เท่านั้นแหละคนนี้ เหลือจะไข่
เช้าฉันนมนะลูก
เวรกรรม
มันเปรี้ยวหมดแล้วไหม
เจเล่กินได้ไหม
ไหน ไม่ได้ไม่ได้
ได้หวานหวาน
ได้นมฮะตอนเช้าได้นม
โอ้ยเอาสองกล่องเลย
ไม่หรอก
ข้าวไหมยังลูก เปิดดู
เอ๊ะหน้า
จะกินอะไรหยิบเลยครับ
ยังไม่ทัน
อะไรหยิบเลยลูก ไปอีกลูกหยิบเลยครับ นี่เน่นช้อปปิ้ง ไป
ให้หมดด้วยนะกินให้หมดเลยนะ ไปกินให้หมดเลยเนี่ยเขาว่านะ
ต้มพะโล้อ่ะ
ถ้วยอ่ะ
ถ้วยอ่ะลูก น้องปลาไปเอาในถุงไปดูในตามในถุง จะวางโพไหมอ่ะ ตอนข้าวนี้ ขนมไม่ค่อยจับทีหลังเหรอคะ
เขามาเคนทีเดียว
น้ำแตงโมเอาไว้ให้เนนเอากินกันเองนะ
นี่ก็เพียง1 2 3 4 5ขาดของ ลาบเพิ่มขาดของ
บอกน้าแต่เลยน้าแต่กระป๋อง
ยังไม่เข้าสูตรใช่ไหม
มองทีครับ แล้วทำไงให้แน่น
จะทำเป็นกล้องก็ทำไม่ได้
นี่ไงลูก ก็ลูกก็ม้วนอย่างนี้แล้ว มันก็ได้แท่ง ลูกพับเข้าก็ได้
นั่นไงครับ ดีไม่ใช่เทปไม่เป็นเทปนะ
เนี่ย มันเขาเป็นโรตี มันก็แล้วมันก็มาเสียบต่อกันได้แหละ
แสดงว่าพระอาจารย์ไปอินเดีย
วางซ้อนกันแบ่งกระดาษวาง ใช่ไหม แล้วต่อวางเรื่อยๆ
เราก็ย้ายไป ดีมันดิ ขอให้ต่อ
อันนี้เป็นลาบ
แต่ จะทำตรงเนี้ย ทำกลมๆเนี้ย แล้วก็พับตรงเนี้ยมันก็อยู่ได้ ก็เป็นบ้องๆแล้วก็ต่อกันแขนขา สอง วิธีการที่เธอจะทำเอามาต่อกัน ก็เอามามัดรวมกันเธอก็ฉีกกระดาษ กระดาษเนี้ย เธอจะถ้าเธอฉีกแล้วแทนที่จะทำงั้นน่ะ เราไม่ทำงั้นลูก บิดเป็นเกลียวงี้ มันก็จะมัดได้ เวลาทำบ้องๆเสร็จแล้วก็ทำแบบนี้มามัดรวมกันเป็นต่อกันขึ้นไป ทำงั้นมันจะไปขึ้นไปได้ไง เออ อันนี้ทำเรียง แล้วมันจะสูงได้เหรอ
แกขอให้มันได้จริงเดียว อย่าให้มันเอียง เอียงนิดเดียว เห็นไหม บอกแล้วอย่าเอียง
มันก็ไม่อยู่ เหลี่ยมได้ลูกแต่ไม่ให้เหลี่ยมอย่างนั้น ไม่ใช่ ก็แบบพระอาจารย์พูดไงถ้าเธอทำเหลี่ยมปุ๊บถ้าเหลี่ยมมาประกบกันนี้ แล้วเธอก็พับเข้าไปนี้ มันถึงจะยึดแน่นเป็นเหลี่ยม เข้าใจป่ะ พับหัวสองข้างเข้าไปมันก็จะเป็นกล่องเหลี่ยม แล้วก็ดันให้มันเป็นเหลี่ยมได้
คล้ายๆโรตีอ่ะ
คล้ายๆโรตีอ่ะแต่ทำเป็นเหลี่ยมก็ได้ แล้วก็พับให้มันยึด ส่วนเวลาจะประกอบกัน ก็ไม่นั่นน่ะ
อย่าเพิ่งมันเอียงมันเอียง
มันแข็งแรง
อย่าเพิ่งเอาไหนออกก่อนเอาไหนออกก่อน อ่ะมือถือไว้
เยอะไปนะไปยิงตัวมึงโดนกุ้งนั้นเป็นอะไร คน
ที่หนึ่งที่หนึ่ง
เพิ่งรู้ตอบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาขานะไม่เรียกมาเลยนิดนึง
ไปอะไรไหมดูน่ะ ดู เนี่ย
ตบสรุปตบหวยไหน ไอ้ไหนเอาหัวขึ้นมาตบหวยไหน เรียงยุ่ง เกือบ ชาละวันกู
มันทำได้
พี่ก็ไม่รู้
สนุกได้เลยครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก
ได้แล้วครับเริ่มเลย
โอเค ได้ไหม
แล้วอยากจะพูดก็พูด
ทีนี้ ถึงเวลานาทีสำคัญ เดี๋ยวพี่ให้ พี่ก๊อฟ
No
พี่ให้พี่ก๊อฟทดสอบ พร้อมยังพร้อมยัง
ไม่พร้อมเลย
เดี๋ยวพี่นับ1 2 3เดี๋ยวให้พี่ก๊อฟทดสอบแค่หนึ่งครั้งดูซิว่าหอคอยนี้จะล้มไหม เรามาดูว่ารากฐานของเรามั่นคงแข็งแรงหรือเปล่าพร้อมยังหนึ่ง
ย่าแรง
หนึ่งสองสาม กลุ่มนี้ลงมือเองหน่อย ขอโทษค่ะลืม
ตึกสยามบรมราชกุมารีเป็นไงล่ะ
ขิงแล้วหนึ่งอ่ะนั่งลงค่ะนั่งลงได้นั่งลงได้ กลุ่มไหนพร้อมแล้วกลุ่มไหนพร้อมแล้ว หอคอยนี้มีชื่อว่าอะไรคะใครเป็นคนพูด
หอเวเลส หอคอยเอเวอเรสต์
หอคอยเอเวอเรสต์ครับ
แล้วเราได้อะไรบ้างในการทำกิจกรรมครั้งนี้
ความสามัคคีความอดทน
ความเหนื่อยยาก
แล้วก็ความเหนื่อยยาก
การวางแผนได้ไหม
แล้วก็การ
พร้อมทดสอบหรือยังคะ พายุกำลังจะมาแผ่นดินกำลังจะไหว พี่กองพร้อมไหมคะ
จีน
เอารู้เร็ว
คนจีนเป็นคนสร้าง
หนึ่ งสองสาม กลับที่ค่ะกลับที่ กลับที่เลยอ่ะกลุ่มนี้พร้อมไหม พร้อมไหมคะโอเค อ่ะ หอคอยนี้มีชื่อว่าอะไรคะ
หอคอยมรณะ
หอคอยมรณะครับ แล้วเราคิดว่ากิจกรรมนี้ได้อะไรบ้าง
ได้ความ
ได้ความสามัคคีได้ความ มนต์รักได้ความพยายาม ได้ความขยัน ได้ความคิด ได้
เอม
ได้ความคิด
โอเคเก่งมาก ขอเบาๆนะ พร้อมที่จะได้รับการทดสอบหรือยังคะ น้องไม่พร้อมแต่พี่พร้อมแล้วพี่ก๊อฟพร้อมมากพี่ก๊อฟพร้อมยังคะ
พี่ก๊อฟอยากแก้
หนึ่งสองสาม หอคอยล้มแล้วแผ่นดินไหว ล้มไหม
เขาแก้ พี่เขาแก้ เขาแก้ ไม่ยอม
นี้ใครจะเป็นคนพูด
ขอให้ต่อหนู
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หมุนไม่เอาไอ้หนู
ไอ้หนูพอแล้วพอแล้ว
อยู่ตรงนี้เหรอ อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ชื่อหอคอยชื่อว่า
หอคอยแห่งการสร้างใหม่
F16 มาตายค่ะ
แล้วกิจกรรมนี้ไได้อะไรบ้างคะ
ได้ ได้เห็นพี่พัดตก
เอาใหม่ได้อะไรคะ
ได้ความสามัคคีความรู้ ความปัญญาแล้วก็ ความที่พี่พัดตก
มีคนอื่นได้อะไรบ้างมาขอมาวันนี้ได้อะไรบ้าง ความคิด ได้อะไรบ้างอยู่ตรงนี้บ้าง มาพร้อมจะได้รับการทดสอบยังพร้อมแล้วพี่ก๊อฟก็พร้อมแล้ว
เอาเลย
หนึ่ง สอง สาม กลุ่มนี้ไม่ล้มอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนอุปกรณ์มาด้านหน้า มาด้านหน้า
มันไม่ล้มได้ไงวะ
เอาไปกี่คะแนนดี 0.05 คะแนน อ่ะนั่งเข้าที่เรียบร้อยนั่งที่เรียบร้อย เร็ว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  กลุ่มนี้โอเคกลุ่มนี้ชนะ เดี๋ยวบอก
ทีวีกำลังล้างไม่ได้ มีเสียงนะนานี้ เอาสาธุ นะอุโมมัตถุกัตถารุญญะสุโตโยสัพพสพสำเร็จดังที่ตั้งจิตอธิษฐานนะ นะอุโมมัตถุกัตถารุญญะสุโตโยสัพพสพสำเร็จดังที่ตั้งจิตอธิษฐาน
แน่
นะอุโมมัตถุกัตถารุญญะสุโตโยสัพพสพสำเร็จดังที่ตั้งจิตอธิษฐาน เดี๋ยวเรา ได้รับความรู้จากโยมแล้ว ก็ไม่มีอะไรจะให้แต่ว่าเรามีคำพรทำให้พร ของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า นะ ท่านได้เคยแสดงให้ไว้ เพื่อเป็นที่ นะบันเทิงใจ ของผู้ที่ทำความดีนะตอนนี้วิทยากรได้มาถวายความรู้ถือว่าเป็นธรรมทานให้กับเราแล้ว เราก็ ให้พรเป็นการใช้หนี้ตอบแทน ตั้งใจลูก สัพพโร คาวินิโมโตสัพพสันต ภวาจิโตสัพพเวรมติกันโต จตุวังภวสัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อันมวลพรมีดีอยู่สี่อย่าง หนึ่งเสริมสร้างอายุจนรุ่งไข สองผิวพรรณนั้นจงงามไม่สามไป สามสุขใจกายพร้อมละมุนี สี่กำลังกายใจจงใหญ่ยิ่ง พร้อมในสิ่งยศรักและศักดิ์ศรี เป็นมวลพรได้จากการทำดี คือวิธีเคารพนบนอบคน